เที่ยงวันนี้นะครับรอบวันทันเหตุการณ์เราเริ่มต้นสำหรับข่าวนี้ต้องเท้าความกันสักนิดนึงนะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยเรานำเสนอข่าวกันไปคือเราได้เห็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวสาวชาวบราซิลโอ้โหกร่างซะเหลือเกินกร่างยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการพูดจาก้าวร้าวการชกหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับการเตะไปที่ก้นนะครับรวมไปถึงมีการถุยน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีด้วยมาถึงวันนี้เป็นชาวต่างชาติกร่างอีกแล้วคราวนี้เนี่ยเป็นหนุ่มชาวเลบานอนนะครับกร่างยังไงก็คือได้มีการแสดงท่าทีก้าวร้าวมีการหัวเราะเยาะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีการโวยวายตบมือประมาณนี้เลยตบมือในทำนองเย้ยหยันเย้ยหยันแล้วก็ดูถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมไปถึงได้มีการขู่บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทั้งหมดด้วยซึ่งชาวต่างชาติคนนี้นี่นะครับเป็นชาวเลบานอนก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมีภรรยาเป็นคนไทย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจเปิดร้านเป็นรถเช่ารถมอเตอร์ไซค์เช่านะครับหรือว่ารถยนต์เช่าในพื้นที่เกาะพะงันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าหลังๆมาเลิกรากันไป
อา อืม ค่ะ
เลิกราแล้วก็หย่าร้างกับภรรยาที่เป็นคนไทยสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้พอเช็คประวัติเนี่ยเคยถูกผลักดันออกนอกประเทศไทยไปแล้วแต่ก็ลักลอบกลับเข้ามาก่อเหตุซ้ำสองนั่นเองครับโดยตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันนะครับได้มีการจับกุมตัวหนุ่มเลบานอนคนนี้ลักลอบทำธุรกิจรถเช่าซึ่งก็มีการยึดทรัพย์นับล้านบาทนะครับพร้อมด้วยของกลางนั่นก็คือเป็นรถจักรยานยนต์สิบสองคันแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันนั่นเองครับ
ค่ะ
พาไปติดตามกันหน่อยนะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหชาวต่างชาติมีพฤติกรรมกร่างค่อนข้างถี่แล้วก็บ่อยพอสมควรสำหรับกรณีนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้มีการบูรณาการกำลังร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพร้อมด้วยฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบหลังจากได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดีเข้ามาว่ามีชายชาวต่างชาติเนี่ยลักลอบประกอบอาชีพรถเช่าอย่างผิดกฎหมายซึ่งสามารถจับกุมได้ที่บริเวณหน้าร้าน Key King ในพื้นที่อำเภอเกาะพะงันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองครับเนี่ยฮะเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาจะจับกุมนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ต้องจับกุมให้ได้แบบคาหนังคาเขาลักษณะนี้เลยเนี่ยฮะก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอข่าวกันไปเรื่องของธุรกิจรถเช่าพื้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยความเป็นเกาะเป็นทะเลนะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับเวลาที่มาเที่ยวเนี่ยก็ต้องเช่ารถซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่ก็จะมีการดัดแปลงให้ขับขี่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็คืออย่างที่เห็นนั่นเองเนี่ยฮะเป็นวินาทีในการบุกเข้าไปรวบตัวแล้วก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานั่นเองครับ โดยเจ้าหน้าที่ไปพบมิสเตอร์จอห์นอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ สัญชาติเลบานอนกำลังให้บริการลูกค้าชาวต่างชาติ เกี่ยวกับการเช่ารถ การเติมน้ำมัน และก็ตรวจสภาพรถ กระทั่งมีการรับเงินสดจากลูกค้าหญิงชาวต่างชาติ หลังจากนั้นนะครับนายจอห์นเนี่ยก็จะพาผู้หญิงคนดังกล่าว ไปสอนขับรถจักรยานยนต์ ซึ่งอยู่ในซอยใกล้เคียงนะครับ พร้อมกับขอตรวจสอบเอกสาร ซึ่งก็พบว่านายจอห์นเนี่ยถือหนังสือเดินทางประเภทวีซ่า ที อาร์ หกสิบ ก็คือเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวนั่นเองครับ แต่ว่าไม่มีใบอนุญาตในการทำงานแต่อย่างใด ซึ่งนายจอห์นเขายอมรับนะครับว่าได้มีการติดต่อลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน WhatsApp โดยใช้ชื่อว่าจีน และแนะนำตัวเองจากร้าน Key King แห่งนี้ เพื่อที่จะให้บริการเช่ารถจักรยานยนต์ ในราคาวันละประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน นี่เป็นหลักฐานที่มีการแชทพูดคุยผ่านทาง WhatsApp นั่นเองครับ โดยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นชาวอิสราเอลนั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เท่าที่จำได้นี่นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เกาะพะงันก็คือจะเป็นชาวอิสราเอล แล้วก็เป็นลูกค้าผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่มีการเช่ารถนั่นเองครับ ทีนี้จากการตรวจสอบร้าน Key King แห่งนี้นะครับ พบว่านางสายใจ ซึ่งเธอเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านให้การกับทางเจ้าหน้าที่ว่า ตนและนายจรนะครับเคยมีความสัมพันธ์กัน แต่ก็ได้มีการหย่าร้างกันไปนานแล้ว ซึ่งด้วยความเห็นอกเห็นใจนะครับ ก็เลยยินยอมให้นายจรเนี่ยใช้พื้นที่หน้าร้านทำธุรกิจรถเช่า โดยนายจรลงทุนเอง สองแสน บาท และมีการติดสติกเกอร์ร้าน เพื่อที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ แต่ยืนยันนะครับว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์ เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดรถจักรยานยนต์รวม สิบสอง คัน และรถยนต์อีกจำนวนหนึ่งคันเอาไว้เป็นของกลางดังกล่าวนั่นเองครับ ทีนี้พอตรวจสอบประวัตินายจรเนี่ยก็พบว่าเขาเคยถูกจับกุมในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ที่จะทำได้ นั่นก็คือขับรถส่งน้ำนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หกเจ็ด ก็คือช่วงหลังสงกรานต์ปีที่แล้ว และก็ถูกผลักดันออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้วนะครับ แต่เขาเนี่ยก็ลักลอบกลับเข้ามาอีกในฐานะนักท่องเที่ยว แล้วก็ลักลอบประกอบธุรกิจรถเช่าผิดกฎหมายซ้ำ ทั้งนี้ขณะถูกควบคุมตัวนะครับ ไปที่หน่วยบริการตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน นายจรเนี่ยได้แสดงท่าทีก้าวร้าว อย่างที่บอกเลยพฤติกรรมสุดกร่างนะครับ โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย แถมยังหัวเราะเยาะใส่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม มีการโวยวาย บอกว่าขู่จะฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ยังมีการตบมือแสดงท่าทางดูถูกเย้ยหยันเจ้าหน้าที่ทั้งที่ตัวเองเนี่ยทำผิดนะครับแต่ก็ไม่เคยสำนึกยังทำผิดซ้ำซากซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกจับกุมไปแล้วและก็ถูกผลักดันให้ออกนอกประเทศแล้วก็ได้สิทธิ์กลับเข้ามาใหม่ในวีซ่าประเภทนักท่องเที่ยวและกลับมาทำผิดซ้ำสองนั่นเองครับ